สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกครั้งกับรายการ IXIstorm นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมเดิมครับ Quest ครับ Trollface ภาคสอง เอาละครับ อ๋อ ภาคนี้เป็นโจรสลัดนะครับ งั้นเราไปสตาร์ทกันเลยดีกว่า ดูดูเสียงสตาร์ท เอาละครับ มันมีอยู่ยี่สิบด่าน ยี่สิบด่านแค่นี้ แล้วก็มีหีบ อ๋อ มีเสียงหัวเราะด้วย งั้นเราไปด่านแรกกันเลยครับ โอ้ นี่มันร้อยอ่ะ เจอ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  อ๋อ นี่ มันมีไหนนะ อ้าว เย่ super super duper วี ไอ พี อ้าว เขาไม่ได้ เราเราคือยาจกของแท้นะ เขาเป็น วี ไอ พี ก็เดี๋ยว อ๋อ กดดาวได้ โอ้ เปลี่ยนหน้าแล้ว อ๋อ ต้องกดดาวใช่ไหม เอาถ่ายรูปหน่อย แช่โอ้ เหมือน เหมือนพี่ปื้มไอดีโซเลย หัวเราะได้กวนตีนมาก อะไรอ่ะ เอ้า กด หลับตา อ๋อ หลับ หลับ หลับตาได้ เอ้า มี มีเป็ดโปรมาด้วยนะ คืน คืนวันจันทร์เดือนเพ็ญนะ ลองดูสิ เอ้า มีเมฆมาบังซะงั้น ไม่หลับ ไม่ตกใจ ถ่าย
La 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 la.
พระจันทร์ พระจันทร์ไล่เมฆ อาบน้ำกับเป็ดโปรนะครับ ดีนะ ไม่เอาเป็ดโปรมาขัดห้องน้ำอ่ะ อ๋อ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย โอ้โห อันนี้อะไรอันนี้หนาวเหรอ อ๋ออันนี้น้ำเย็นอันนี้น้ำอุ่น น้ำอุ่นอ๋อ สุก สุกทันที ไปแล้วไข่ฉัน ไม่เป็ดโปได้ไหม ไม่ได้ ตรงนี้ได้ไหม เลเวล อ๋อผ้าม่าน อ๋อมี ที่ผ่านอ๋อ เป็ดโปรสุกแล้วทีนี้ โอ้ยอย่าทำหนูเลยอย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้ว แล้ว กูจะขึ้นมาฆ่ามัน ไปตรงนี้นะ อะไรได้บ้างคิดเชือก ปวด คิดเชือกก็ปวด เอาแล้วไง ตาย ตรงไหนอีกหน้าต่างได้ไหม หน้าต่างไม่ได้นี่อะไรเล็กๆ เป็ดโปรช่วยไว้ มีเป็ดโปรมาช่วย โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย เครื่องตรวจจับ ก็ มึงใส่มาเต็มยศขนาดนี้มันไม่ให้บานก็บุญแล้ว นี่อะไร อย่าบอกนะว่ามึงเป็นพนักงานต้อนรับ ยินดีต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ อ๋อเปิดเครื่องได้ โอ้ไวมาก นี่อะไร อันนี้มึงเล่นเฟซเหรอ มึงเล่นเฟซเวลาทำงานเหรอเนี่ย โอ้โห มึงทำทำมือเป็นเวฟเลยเหรอ ทำจนกระตุกทำจนคอมกระตุก อะไรหาได้ไหม ไม่ได้ มึงน่าจะทำตู้เก็บไว้นะกูจะได้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า อันนี้มึงมาจากยุคอะไรเนี่ยฮะเขาให้เทคโนโลยีมีมือคนเดียวสีดำ รอดไปเลย โอ้โหไปได้ด้วย นะครับ เราก็มาตกปลาอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ครึ่งเสี้ยวครับ พระจันทร์มึงร้องได้เสียวมาก เงือบ จันพระจันทร์มีอย่างนี้ที่บ้านนะ กล้าออกบ้าน โอ้ ทำไม เป็ดโปรกูหน้าตาทุเรศมาก ไปละกบ มึงกินยาผิดขวดหรือเปล่า สงสัย ถ้าอย่างนี้นี่ยังยังน่ารักอยู่นะกบอ่ะ ไปแล้วกบ กบไอดอลกู ประสานเสียง เอาละ อะไรเปิดได้แล้ว อะไรเนี่ยมึง ไปอยู่ทำไมใต้น้ำนะ อันนี้อะไรกระโดดร่มเหรอ ไม่มีร่มให้ เป็ดโปร เป็ดโปรก็ตาย อันนี้ สองคนนี้ริวจะไม่ยุ่งนะ <laughs> กระเจนสัมผัสได้มันต้องตกก็ตายแน่ อะไรน้ำมันมึงไม่มีเจิมเหรอบินได้แค่นี้ มันตกก็ตายอ่ะ น้ำ ประตูได้ไหม หน้าต่าง ตากได้ไหม ไปพัด หญ้า ไม่หินไม่ได้ อะไรเนี่ยฮะ ถ้ามันตกมาก็ตายอ่ะ ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เลื่อนได้อ๋อ อ๋อเลื่อนได้ เลื่อนได้ก็ไม่บอก เอาซะคุณริววิ่งหนีได้ อ๋อเกมเกมจับนี้ง่ายมากเราก็แค่เปิดให้หมดทุกแผ่นแล้วก็จำเอาไว้ เห็นไหมมันง่ายมากเราก็แค่เปิดให้หมดทุกแผ่น เอาอะไรกูแพ้แล้วเหรอ นี่อะไร หมดแล้ว อ๋อ อ๋อแผ่นสุดท้ายคือหน้าตัวเอง อ๋อเป็นเหมือนไพ่เมื่อกี้เหรอ เจาะเจาะ เจาะ เจาะ เป็ดโปรยี่ ไปแล้วไม่ได้สักโนด เชือกตัดเชือกจริง ตัดเชือก จริงกระโดด เฮ้ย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  กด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 เอ้า ใช้พลังพิเศษกด เอาละครับเรามาประเด็นอีก เราจะชนแล้วเราจะชนแล้วเราจะชนแล้ว กดไลค์กดไลค์กดไลค์ เป็นโปรโอ้โห เป็นโปรช่วยคุณไม่ได้นะครับใช้เขาใช้ได้แต่ล้างห้องน้ำนะครับ ใช้เสียงมึงไร่หอนแข็ง เสียงมันศักดิ์สิทธิ์มากเดี๋ยวกูจะไปตามไปซื้อ อ๋อลืมเขาไม่หาเสียงนั้น เฮ้ยแต่น่ารักมากเลย ช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย ฉลามอยู่นี่กูจะช่วยมันได้ไง กินแม่งอ่า หาละ ว้าย คุณปลาฉลามกินมันเลยคุณปลาฉลามกินมันเลย มึงไม่ช่วยกูเลยจะเด็กมึง กดอะไรได้เนี่ย ไม่มีอะไรให้กดแล้วอ่ะ เอา ไม่มีอะไรให้กดแล้วอ่ะ อ๋อมีมีคนอยู่ในปาก อะไรกดนี่เหรอ โอ้ฉลามตัวจริง โอ้โดนกินไปแล้ว เป็ดโปรบอกว่าเจ๊ๆจริงนะมึงไม่ได้เด็ก เอาละครับตอนนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับ ขอให้ user ทุกท่านเตรียมตัวออกไปกินข้าวนอกบ้านได้เลยนะครับหรือใครจะกินข้าวในบ้านก็ได้นะครับ เป็ดโปรบอกได้จ้า อ๋อปรับเวลาได้ ปรับเวลาได้ก็ไม่บอก เออเจ็ดเจ็ดโมงเจ็ดโมงยี่สิบห้าตื่นเช้าขนาดนี้ ยกมืออ๋อยกมือยกมือได้ แล้วอันนี้ทำอะไรได้ เอ้า อ๋อ เจ็ดโมงยี่สิบห้านี่คือมึงจะไปโรงเรียนใช่ไหม ได้เลยเจ็ดโมงยี่สิบห้าเลย โอ้ยหนอ เอ่อผู้ชมเคยดูทอมแอนด์เจอรี่ตอนที่ไอ้ทอม อยู่ข้างนอกได้ไหม ประมาณนี้เลย เอาอ๋อลดลดองศาได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไม่ไปไม่ไปไม่ อ๋อ ถ้าสมมติว่ากดอย่างนี้ล่ะ ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ ห้าสิบห้าสิบ อ๋อทำอะไรได้อะมีแค่เนี้ย เปิดประตูบ้านบ้านอ๋อเข้าบ้านได้ นึกว่าจะมีคนล็อก โอ้โห โอ้ มึงไวขนาดนี้ กูจะตามทันไหมเนี่ย ก็กูเคยเล่นเกมที่มันช้าๆกว่านี้อันนี้มึงเล่นแบบ อือหือ แล้วก็สีขาวอีกอ๋อ เนี่ยกดตรงกลางมันก็อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอีกสองอันเนี่ย เป็ดโปรเป็ดโปรเอาน้ำราดมันเลย อ้าวเป็ดโปรวิ่งหนีแล้ว อันนี้เป็ดโปรจะไม่ยุ่งใช่ไหม ฮะ โอ้ รูโอ้ รูจมูก อ๋อรูจมูกมึงกดได้ ใช่นะครับ แสดงว่าไอ้อ้วนนี่มีเม็ดอีนี่อยู่เต็มตัวเลยนะครับ โอ้ยหมุนตัวเตี้ยวหมุนตัวเตี้ยวอ้าวเฮ้ย เอาถอดปลั๊ก เฮ้ย แล้วถอดปลั๊กแล้วมึงจะหมุนได้อยู่ โอ้ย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  เดี๋ยวอ๋อไม่ให้กดค้างตรงนี้ หยุดดิเว้ย อ๋อ เคล็ดลับ เอ่อ รางวัลที่หนึ่งก็เป็นของกูนั่นไง อ๋อ เป็ดโปรคือแพ้เหรอ แล้วก็ เอ่อ auto เลย automatic manual manual ก็ไม่ได้ manual ลองมือ manual manual ก็ได้กับเป็ดโปร อ๋อ อ๋อมึง มึงกดได้ อ๋อต้อง manual ก่อน อืม โอ้ย หน้าเหมือนในตัวตลกตัวตลกในแบ็คแมนเลย เอาดื่มสักจอก ดื่มอีกดื่มอีกดื่มอีกไปเรื่อยๆ อ๋อ คอมึงอ่อนมากมึงดื่มเลยแค่สามสามจอกมึงก็เมาแล้วเหรอ ถ้ากดอีก ก็จะตาย เราก็ อ๋อกดเป็ดได้ อ๋อ มึงดื่มเป็ดโปรตาย ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรละ เอาไว้เลยเวลามาแล้ว สิบห้านาทีแล้ว ผมจะรีบแล้ว กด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 ปุ่มอ๋อ บอกว่าเวลาเหลือน้อยแล้วทำไงดี เป็ดอ๋อเป็ดพะเลิดปืนตาย เฮ้ยยังไม่ตายมันกระดิกปีกได้อยู่ อ๋อ โอ้มันช่วยดูด้วยเอาไปเลย อ๋อแค่มึงสำออยนิดหน่อยมึงก็มันก็ให้แล้วเหรอ โอ้ได้กุญแจมาแล้ว เราจะเปิดหีบสมบัติกันแล้ว ในหีบสมบัติมันก็มี ตาย เป็ดโปร สรุปว่ากูใช้เป็ดโปรมาตลอดทาง มึงก็ไม่ช่วยอะไรกูเลย ยิ่งกูมาเปิดมึง มึงก็ได้แต่แหกปาก ไอ้นี่ก็ดีใจเชียวไอ้นี่ก็ดีใจมาก สรุปว่า เป็ดโปรช่วยคุณได้แต่ในห้องน้ำนะครับ อย่าไปให้มันช่วยที่อื่นนะครับ หรือคุณจะเอาไปแสกหน้าใครก็ได้นะครับเป็ดโปรนะครับ รับรองฟองออกขาวจั๊วะ ยังไงก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกัน part หน้าครับผม
Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right, feeling is right, feeling is right. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Amigos, qué calor, esta máquina bailando, vamos todos a la playa, vamos todos a gozar. Baila, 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 baila. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right, feeling is right, feeling is right. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of Fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Amigos, qué calor, esta máquina bailando, vamos todos a la playa, vamos todos a gozar. Baila, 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 baila. You know we go where the feeling is right. You know we go where the groove is hot. You know we go where the feeling is right. Feeling is right. Feeling is right. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta. Vamos a la playa, a mí me gusta bailar el ritmo de la noche, sounds of fiesta.